สวัสดีครับ วันนี้เป็นการกลับมาอีกครั้งของ RookaChat episode ยี่สิบแปด นะครับ อี พี ยี่สิบแปด จะปิดประตูหน่อย ให้ดู background ใหม่ เนื่องจากว่าเมื่อสักครู่นะครับ เห็นข่าวดารุมะทางช่อง พี พี ที วี ก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับ สงสารน้องมันนะครับ น้องบอนนี่ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว แต่ดูแล้วเนี่ย ดูโครงการธุรกิจที่ทำมา หก ปีนะครับ ระยะยาวแบบนี้เนี่ย มัน มันไม่น่าจะมีเจตนาโกงนะครับ เพราะผมมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจแบบนี้มา มาค่อนชีวิตนะครับ สังเกตได้จากการที่เปิดหลายสาขา จากการที่มีการใช้อสังหาริมทรัพย์ หรือ หรือว่าขยับขยายจากเช่าที่เป็นซื้อที่เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็แหล่งเงินทุนที่มานะครับตัวของผมเองเนี่ยเริ่มต้นเปิดร้านมาก็ร้านแรกเลยเนี่ยนะครับ ก็ ก็จะขายแบบนี้ ขายถูกก่อนนะครับ เรียกลูกค้า พอลูกค้าเข้านะครับ ก็ขึ้นราคา พอขึ้นราคาเสร็จปุ๊บ ถ้าลูกค้าบ่นแล้วถอยออกไปบ้าง ก็จะมีกลุ่มลูกค้าใหม่เข้ามาแทนนะครับถึงจุดพีค ถ้าไปต่อได้ก็เพิ่มสาขา ไปต่อไม่ได้ก็ขายสาขานั้นทิ้งนะครับดูจากเหตุการณ์แล้วเนี่ยน้องน่าจะอยากจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ เพราะต้องการที่จะทำเป้าให้ถึง เพราะตลาดหลักทรัพย์มันมีกติกาว่าจะต้องเข้า มีรายรับปีละเท่าไหร่เท่าไหร่ เป็นกำไรสุทธิเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะครับ นี่เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นไลฟ์นะครับ เพราะว่า เพราะว่าเมื่อกี้ memory เต็ม แล้วไม่ record ด้วย โอ้ iPhone สิบสอง ทำแสบนะครับถ่ายรายการไปเกือบ ยี่สิบ นาที แล้วก็ แล้วก็ตัดออกดื้อๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ดีกว่าไหม พอนี้อะไรนะสัมภาระเยอะ นาฬิกาทางนี้ดีกว่า อืม นะครับ ก็มั่นใจว่าน้องเนี่ยไม่ได้โกงนะครับ ถ้าโกงก็จะไม่บินกลับมา ไม่ ไม่เชื่อหรอกครับว่าไปไม่รอดแล้วกลับมานะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น อย่าว่าแต่น้องเลย ระดับตันกรีนทีทำ โออิชินะครับ ยังต้องขึ้นราคานะครับ พอขึ้นราคาเข้าไปมากๆนะครับ ผมไปกินบ่อยมาก คุณภาพดีมากนะครับ สาขาแรกที่ ที่ในเมืองตรงสยามเนี่ยนะครับ ไปกันบ่อย ประทับใจนะครับ แล้วก็ไปบ่อย แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คิวยาวจนน่าเบื่อ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ลดราคา เพราะว่าคนเริ่มไม่ไปแล้วเริ่มมีคู่แข่งที่อื่น นะครับ อ่า ก็ คิดดูแล้วกันนี่ขนาดฐานเขาปึกๆอย่างนี้เนี่ย เขายังไม่ไหวแล้วน้องดารุมะน้องบอลเนี่ย จะเอาอะไร ไป ไปปั้นนะครับแล้วก็ดูว่าลูกน้องรักแกนะครับลูกน้องรักแก ลูกน้องรักแกก็คือแกเป็นคนนักบริหารที่ดีนะครับแต่ว่าอาจจะประสบปัญหาโควิดหรืออาจจะ อ่า อ่า ขายไม่ได้เป้านะครับจำเป็นที่จะต้องเร่งลูกค้าก็ลดแหลกแจกแถมนะครับ แล้วเมื่อกี้พูดไปสักพักผมก็ของขึ้น ของขึ้นว่าเฮ้ย และไอ้พวกที่ซื้อไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยมันกะจะไปเอาเปรียบเขาทั้งนั้นแหละปลาแซลมอนมันแดกไม่ได้อยู่แล้วโลละก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยนี่บริการอย่างดีค่าสถานที่ค่าอะไรอีกนะครับ เพราะฉะนั้น อยากจะให้เห็นความเป็นกลางว่า คือคือคุณต้อง รักลูกน้องรักลูกค้านะครับลูกค้าต้อง อ่ารักและจริงใจกับแบรนด์นะครับกับกับยี่ห้อ นะครับเขา เอาของดีของถูกมาขายให้คุณได้เนี่ย บางทีคุณก็ต้องอุดหนุนเขา นะครับ สำหรับคนที่ซื้อคูปองไปแจกเพื่อนแจกฝูงอันนี้ผมไม่ว่าแต่ไอ้พวกที่ซื้อไปแล้วอยากอยากจะมากิน สี่ร้อย ห้าร้อย มูลค่านะกินปลามันสักสี่ร้อย ห้าร้อยแล้วก็ให้มัน ให้มัน ขาดทุนอย่างเงี้ย ไอ้พวกเนี้ย ชมน้ำหน้าบอกตรง นะครับแต่ผมมั่นใจว่าน้องไม่มีเจตนา นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยไหม อยากจะพูดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันคงจะมี นิดๆในใจคิดว่าเอ๊ะ ไหนๆก็อย่างนี้แล้วผมผมคิดว่าน้องคงจะระดมทุนเอาไปคืนแหล่งแหล่งเงินนะครับผมอยู่ที่ออสเตรเลียนะกู้เงินถูก ดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปีนะครับ พอเราเปิดร้านอาหารปุ๊บพอลูกค้าเริ่มเข้าที่เราจะซื้อตึกเพื่อที่จะลดค่าเช่านะครับไปผ่อนตึกแทน พอทำแบบนี้เนี่ยเราก็จะเอ่อเหมือนกับว่าคืนกำไรให้กับลูกค้าแล้วเราก็จะ มีต้นทุนที่ต่ำกว่าเจ้าอื่นอย่างเงี้ยนะครับ โดยที่เริ่มต้นเนี่ยเราก็จะคือกินค่าแรงกันน้อยทุกคนทำเอาค่าแรงน้อยนะครับ ประหยัดค่าแรงแต่นี่ดูท่าทางแล้วลูกลูกน้องทุกคนก็ได้เงินเต็มที่นะครับ เงินเดือนสี่ห้าหมื่นเนี่ยเมืองไทยไม่ใช่ไม่ใช่กระจอก เพราะฉะนั้น คนที่รักลูกน้อง ผมเชื่อว่าเขาก็รักลูกค้าแต่ว่า แต่ว่ามันไปไม่รอดเพราะว่าเพราะว่ามัน คงจะประสบปัญหา ด้านอื่นด้วยนะครับ ไม่คิดว่าน้องเป็นคนติดการพนัน เพราะว่า เที่ยวบินที่บินไปเนี่ยมันมันไปดูไบมันไม่ได้ไปคาสิโน นะครับ ไม่ชอบรายการทั้งโหนกระแสที่ลงแสลงเลยนะครับ พี่หนุ่มอาจจะพูดเบาหน่อยนะแต่ตอนแรกเหมือนพี่หนุ่มแกจะงงๆว่าทำแฟรนไชส์อะไรของมันวะ มันทำแฟรนไชส์อีท่าไหนทำไมถึง เหมือนกับแชร์ลูกโซ่ เรียนอย่างนี้ครับมันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ มันมัน พาไป ถ้า ตกกระไดพลอยโจรว่างั้นเถอะ เพราะว่าถ้าเขาวางแผนจะโกงตั้งแต่แรกนะครับเขาไม่โกงกันหกปีแล้วครับมันมันโอกาสพลาดโอกาสถูกจับได้เยอะแยะนะครับ เขาตั้งทรงมาดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันล้ม นะครับแล้วก็คงจะต้องเอาเงินไปคืน แหล่งแหล่งแหล่งเงินทุน นะครับ ผมเคยเปิดสาขาที่เมืองไทยนะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะครับมีทีมงาน นะครับทีมงานไม่ค่อย ไม่ค่อยสันทัดอาหารนะครับ คือผมเอาเมนูออสเตรเลียไปทำ หิน ลาวาย่างสเต็กบนหินลาวานะครับ ซึ่งจะมีแต่โรงแรมหรูๆที่เขาทำกัน แล้วผมก็ไปได้อุปกรณ์นะครับได้ทีมงานดีเป็นลูกน้องเก่าไปจากออสเตรเลียนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ไม่ได้นะครับห้างโลตัส โลตัสทาวน์อินทาวน์เนี่ยช่วยคณิตที่เรียกว่า ให้ค้างค่าเช่ากันเป็นปีนะครับ work นั้นนี่ค้างค่าเช่าทุกคนนะครับแม้กระทั่ง มีเหลือแต่แมคโดนัลล์อย่างเดียวสเวนเซ่นอย่างค้าง นะครับ มีรุ่นน้องเปิดซูชิบอยอยู่ก็ก็เหนื่อยเหมือนกันแกก็ขายแกก็ขายราคา กลางๆนะครับไม่ถูกมากไม่แพงมากแล้วก็มีตั้ง ห้าหก สาขานะครับ แกก็มาจากออสเตรเลียเหมือนกันนะที่ผมคุยนะจำจำไม่ได้แล้วเรื่องมันหลายปี นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมกล้า กล้าฟันธงว่าน้องเนี่ยไม่ได้มีเจตนาน้องบอลนะครับน้องบอล ไม่ได้มีเจตนาที่จะโกงเห็นใจกันนะครับ ใครที่ชมคลิปนี้ช่วยแชร์ออกไปว่า ว่ามันมันเป็นเหยื่อของระบบหรือว่าความรู้เท่าไม่ถึงการของน้องแต่ผมคิดว่าน้องมีประสบการณ์และน้องเก่งนะครับน้องเอาทีมอยู่นะครับแต่ว่าเศรษฐกิจเพราะ อาจจะปั้นอยากจะให้ ร้านมันรู้แลดู busy นะครับแล้วก็ขายต่อนะครับจะมีนักธุรกิจชาวต่างชาติเยอะแยะที่จะมาเทคโอเวอร์ร้านพวกนี้เขา bump the book กันนะครับปั้นแล้วก็ แล้วก็ดีลมันคงจะล่มนะครับถ้าผ่องถ่ายสาขาออกไปบ้างได้ มันก็จะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ เห็นใจเลยเข้าใจเลยนะครับ กรณีของผมเนี่ยผมก็รู้สึกใครนีโอซุกี้มาซื้อร้านต่อไป ผมก็ยังค้างค่าเช่าอยู่ตั้งเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าได้อารมณ์มารวย ลดค่าเช่าไปอีกครึ่งหนึ่งค้างอยู่แค่ไม่กี่แสน นะครับตอนนั้นผมสาขาเดียวนะ นะครับ แล้วก็มีสาขาที่ออสเตรเลียอีกสามสาขา นะครับ เอาไว้เท่านี้แล้วกันสั้นๆ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว memory เต็มเดี๋ยว จะ ไม่มีใครได้ดูคลิปนี้กันพอดีนะครับ สรุปนะครับเห็นใจดารุมะนะครับ แล้วก็อย่าไปว่าเขาเลย เขาเขาไม่ได้มีเจตนาโกงหรอกครับ ผมมั่นใจนะครับ สังเกตได้จากการทำ long term คนที่ทำ long term คือตั้งใจอยากจะให้มันมัน มันสำเร็จแล้วก็อยู่ได้ระยะยาวนะครับ แล้วก็ อ่า อ่า อยากจะไปรวยทางนั้นนะอยากจะประสบความสำเร็จทางนั้น แต่ว่าพอ โควิดมายังประคองอยู่ได้ขนาดนี้เนี่ย ถ้าไม่ใช่ไอ้ร้อยเก้าสิบเก้ามันจะอยู่ได้ยังไงมันก็ไปแล้ว แต่ลูกค้าเข้ามาปุ๊บ บางคนไม่ได้เข้าใจว่านี่คือการโปรโมทต้องต้องเข้าใจกันนะครับ ต้อง ต้องต้องคิดว่าไม่ตั้งใจจะไปเอาเปรียบเขา เหมือนผมไป ชบา หรือร้านบัฟเฟ่เมืองไทยที่เก็บถูกๆเงี้ยผมถามบอกน้องอยู่ได้ไง น้องบอกว่าอยู่ด้วย volume พี่ โอ้แม่งใช้ภาษาอังกฤษด้วย อยู่ด้วย volume แปลว่าอะไรวะ ก็คือคนเข้ามาเยอะๆ แต่นั่นหมายความว่าคนครึ่งหนึ่งต้อง ไม่มากินล้างกินผลาญ มาคนอีกครึ่งหนึ่งมาต้องมากินแค่เอ๊ะพออิ่มแล้วก็กลับนะ อ่า ไม่ใช่มาทุกคนท้องยุ้งพุงกระสอบตั้งใจจะมากินห้าร้อยแต่มาจ่ายแค่ร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยมันก็ไปไม่รอดนะครับ ลักษณะการขายคูปองก็คือขายผ่านแอปคันนี้มันไปไว นะครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ ไอ ที ด้วยเป็นโปรแกรมเมอร์ด้วยผมรู้เลยว่าแอปนั้นมันไปไวโปรโมทง่ายมากสมัยรุ่นผมเปิดยังไม่มีแอปเอิบอย่างนี้เลยทุกอย่างผ่าน กระดาษหมดนะครับ แล้วการที่เขารวม การบริหารไปอยู่ที่เดียวเซ็นทรัลเนี่ยเพราะเป็นการลดต้นทุนง่ายๆนะครับลดต้นทุน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีเจตนาโกงคุณหนุ่มมันน่าจะเข้าใจคุณหนุ่มเป็นเจ้าของ Ice Monster เกือบจะมา เอาร้านผมด้วยซ้ำไปไอ้ตรงที่ทาวน์อินทาวน์นะแต่ว่าผมอยู่ออสเตรเลีย ร้านนั้นผมได้มาจากภูริมั้งภูริเปิดติ่มซำอยู่ก่อนนะครับซื้อกันมาไม่แพงด้วยนะครับไปถึงร้านตกแต่งอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย ผมก็ตัดสินใจลองเอาสาขาไปเปิดสุดท้ายไปไม่รอดทำหลายอย่างทำภาพยนตร์ด้วย ทำ ร้านอาหารด้วยทำอสังหาริมทรัพย์ด้วยโชคดีอสังหาริมทรัพย์ไม่ล่มนะครับ ไม่รู้จักคำโบราณว่าอย่าจับปลาหลายมือ อันนี้เป็นประสบการณ์ของอาจารย์นะครับ พลาดไปตรงนั้น ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันอยากจะแค่แชร์ว่านะครับ ช่วยแชร์ไปนะครับ สงสารเจ้าบอลนะครับ ว่าว่าเด็กเนี่ยมีเจตนาคงอยากจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็คงอยากจะ ปั่น ให้มันได้ยอดให้มันได้ ให้มันได้กำไรต่อปีเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ของเขาเนี่ยนะ แล้วก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนี่กี่โมงแล้วเดี๋ยวจะต้องส่งคุณยายไป ไปที่ร้านอาหารนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ หายกันไปพักหนึ่งแล้วก็ไปเปิดช่องใหม่เพราะว่า YouTube ทำงานง่ายนะครับ มีช่องเกม มีช่องนาฬิกานะครับ คนสมัครเข้ามาเป็น อ่า subscriber ก็ก็ในอัตราส่วนที่ดีนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ฝากคำถามทิ้งไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็สงสัยแฟนคลับคุณ คุณพี่มาชมแน่ๆเลยนะครับ ประมาณว่าวันนี้เราออกคลิปว่าเจ้าบอลเนี่ยไม่ได้โกงนะครับ บอล บอลดารุมะเนี่ยไม่ได้โกงแน่นอน เพราะว่าเขาตั้งใจที่จะทำ ระยะยาวนะครับ แล้วก็ รักษาคุณภาพ รักษาลูกทีมนะครับ ทีมงานชอบแก นะครับ ฝากไว้แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยว จะได้เปิดดูย้อนหลังได้ แล้วก็ผมต้องการที่จะ make sure ว่าคลิปมันออกอากาศไปได้ครับ สวัสดีครับ แล้วก็พบกันสัปดาห์หน้า เดี๋ยวจะพยายามไม่ขาดหายไปแล้ว